เช้านี้มานวดมือกันนะคะเจ๊นกพานวดมือค่ะ มาคว่ำมือค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็หงาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ตั้งมือค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ขยำนะการขยำมือเท่ากับเรานวดหัวใจแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นก็สลัดสลัดเพื่ออะไรเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงปลายนิ้วมือปลายนิ้วมือเราจะไม่ชานิ้วเราจะไม่แข็ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นหมุนข้อมือให้หมุนออกจากตัวเรานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หมุนเข้าหาตัวเราเป็นการบริหารข้อมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นคว่ำมือ เราจะมานวดบริเวณตรงนี้นิ้วชี้เท่ากับเรานวดลำไส้ใหญ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นก็หงายนะคะเราจะนวดลำไส้เล็กกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ทำมือให้เป็นรูปดอกบัวค่ะเราจะมาเคาะมานวดบริเวณตรงนี้ตรงนี้เท่ากับเรานวดเยื่อหุ้มหัวใจ หัวใจเราจะได้แข็งแรงเช้านี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หลังจากนั้นนะคะ นวดปลายนิ้วมือนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยเราจะมานวดโดยการเคาะ นวดปลายนิ้วมือเท่ากับเรานวดปลายประสาทแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะแล้วก็20หลังจากนั้นเราจะมาทุบฝ่ามือนวดหัวใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ข้างขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มานวดหลังมือนวดไตกันข้างซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไตข้างขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ปอดข้างซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ปอดข้างขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13